กราบสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมjoq TV วันนี้มาเล่นเกม free fire วงเล็บ free fire Max ท้าที่ 16 ก็เกิดว่าไม่นับว่าเป็น free fire Max นะ คือผมมันง่ายเปลี่ยนจากเล่นเกม free fire ธรรมดาเป็นเกม free fire Max แทน สาเหตุก็คือว่าผมอัปเดตเกม free fire ปกติไม่ได้ต่อไปแล้ว คือถ้าใครรู้เนี่ยแต่หลาย part ที่แล้วในของเกม free fire นะ ผมจะอัปเดตไม่ได้แล้วไอ้เกม free fire แบบปกติเนี่ย ผมก็ต้องมา โหลดเกม free fire Max และก็ พื้นที่ก็พอได้นะพื้นที่ได้อยู่ เดี๋ยวผมยังกดไปเสร็จ โอเคมาเรื่อยไม่กันเลยกัน คือมีด่านใหม่มากเลย โอเคในด่านนี้ เล่นด่านนี้กันบันไดผมชอบเล่นดู ไม่เอาสีสีกัน คือผมอยากเล่นแบบด่านแบบ เรื่องไงนะ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นจุดข่าวสารก็มีอีเวนต์ใหม่ก็ เล่นด้วยครับ เนี่ยอีเวนต์ที่ collab กันอะ collab กับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นพวก แบบถ้าใครรู้จักพวกแบบว่า โอ้ยช่างเถอะ ก็ไปเล่นอีเวนต์ด้วยกันครับ แล้วก็มีการอัปเดตใหม่ด้วยนะคือมันมีค่าคุมกระพืชด้วย คือถ้าเกิดว่าค่าความดีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเผลอพูดคำด่าหรือคำตัวไม่ดีใส่เส้น แบบพวกเล่นโป พูดจาหยาบชื่อแบบ แปลกๆหรือชื่อแบบ ด่าแบบชื่อแบบทำไม่ดีเนี่ย ก็โดนค่าคุณประพฤติเลยครับ ก็จะโดนแบบค่าแบนอย่างเงี้ย มีค่าถึง100นะถ้าใจผิดอะ ถ้าเกิดมันหมด100เลยก็ จบเกมฮะ คือโดนแบนอะ ไม่รู้ว่าแบนถาวรหรือเปล่าฮะ แล้วก็มีแบบว่าค่าเชื่อมสัมพันธ์ตัวละครด้วย ใช้กับสายฟรีเป็นสายที่ชอบมากไงเพราะว่า ค่าสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยคือ สายฟรีสามารถได้ตัวละครนี้มาฟรีๆเลยก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะง่ายยากหน่อยเพราะว่า หนึ่งคือ ก็ต้องเชื่อมความสัมพันธ์แบบว่าเอา มันสามารถเอาตัวละครที่คอยกันได้ด้วยนะครับเช่น ถ้าคุณอยากได้โคโน่คุณก็แค่เชื่อมสัมพันธ์เอาไว้ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าค่ามันจะเต็มก็กดได้ตัวละครมาฟรีๆเลยได้ถาวรด้วย คือผมเชื่อมความสัมพันธ์กับ ไอตัวที่พังไอวอลได้ไง แล้วก็มีตัวคอตัวใหม่ด้วยคือผมจะซื้อตัวคอไม่ได้ไงแต่คาตามะก็คล้ายกับโคโน่อะแต่แตกต่างกันนึงก็คือ โคโน่มันจะสร้างโดมทั่วตัวมันใช่ไหมครับ แต่มันหายไม่ได้ แต่ตัวฮอตัวใหม่คือสามารถสร้างโล่จากข้างหน้าได้แถมไปกับเขาได้ด้วย แต่ถ้าเกิดเรายิงก็โล่จะหายไปอ่ะ คือผมจะไม่เอาตัวของนี้มาดูนะมาให้ดู แต่ก็อื่นก็ มาให้ดีสิ โอ้ยโดด เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน แต่วันนี้มันไม่ดีมั้งครับ แล้วก็ตอนนี้สามารถแบนได้ด้วยนะกดแบนได้ในตอนนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนทำตัวไม่ดีเช่นโป พูดจาหยาบอย่างเงี้ย พูดจาหยาบชื่อแบบ ค้างสื่อไม่ดีเนี่ยเช่นชื่อ18บวก ถ้าเกิดผมพูดใครใช้ก็ขอไปด้วย จะไป ผมดูแต่คุกกี้ที่ผ่านมาคลิปผมก็บางครั้งก็มีการหาเช่น เสียงก็ไม่มีเสียงสั่นๆเซอร์ ผมก็เลย คิดว่าจะไปใส่หูฟังตอนอัดคลิปนะ แต่กูว่าไม่ได้ยินเพราะว่าส่วนใหญ่คนอัดคลิปช่วงตอนกลางคืน มันเสียงที่เงียบสุดแล้วตอนอัดคลิปตอนคืนเนี่ย ไม่มีเสียงก็ไม่มีเสียงอะไรโดยเฉพาะเสียงน้องสาวผมเนี่ย แม่งดังชิบหาย แม้ผมจะบอกให้น้องสาวเงียบแต่ไม่รู้ว่าน้องสาวผมทำกิจกรรมอะไรทำให้เสียงดังมาก ก็โทษเลยที่ผมไม่ได้อัดตอนช่วงกลางวันนะ บางครั้งผมก็อัดช่วงตอนเย็นบ้างตอนกลางวันบ้างวันสองงานเนี่ย ช่วงตอนกลางคืนเนี่ย เป็นช่วงที่ผมจะอัดบ่อยมากสุดแล้ว จบซะ นี่สิ นี่ของไงวะขอเวิร์ดไหนกัน โอ้ยพอเอามาที่สอง โล3ว่ะ คนไหนวะอีกคนหนึ่งอะ บนเปล่า ถ้าเกิดเสียงเกมเบาไปก็ขออภัยอุ๊ย เสียงเกมเบา คือผมงอข้อสอบไหมผมงออังคลิปอยู่ที่หูฟังใหม่ คือบางครั้งพาหูฟังก็ไปหาบ้างก็เลยต้องไปซื้อใหม่ก่อน ก็หูฟังนี่10 บาทนะ
Double kill.
โอเค วันนี้ของงดเกมไหมครับไปกันเพราะว่าเล่นเกมไหมครับรู้สึกเบื่อๆในของนี่คือไฟบ่อยๆบ้าง เอาซ่อมมานี่ ปืนไม่ดีเอามานี่ เอาหมวกมา เห็ด เอาตัวซ่อมไปทีหนึ่งกัน ปืนผมมีปืนไก่ให้เป็นแต่ปืนกลางกับปืนที่สองในกระซิบ โอ้ย งบไส้อีชิบหาย เดี๋ยวผมพูดหยาบเปล่าเนี่ย คลิปผมไม่ชอบให้พูดดับแค่ double kill ครับผม kill 1
First blood.
kill 2
Double kill.
โอ้ยแบบ โอ้ย ฮิวยิ่งโอเค อยู่ไหนวะคนสุดท้าย อยู่บนเหรอ ดูบนว่ะ ลงมาสิโว้ย รอคนลงมาฮะ โอ้ย ลงมาสิเว้ยชิบหาย เดี๋ยวผมพูดได้แล้วโอ้ย อีก2 ครั้งที่ผมพูดบ่อยๆก็มี ช่างเถอะ ผมก็จะพูดนอกเรื่องบ่อยๆเนี่ย พยายามจะไม่พูดนอกเรื่องนะ แต่เรื่องที่ผมจะพูดคือเรื่องเกมนะ แนวอื่นผมก็อยากจะทำกันนะแนวภาคเสียงเนี่ย ถ้ากระโตภาคนี้มันได้ผมชอบทำกันเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตัวละครทำไมฮะ
Bounce to my beat.
ตัวละครนี้
I swore to serve the Yagamis. My blade is theirs.
สามารถสร้างโล่ตรงหน้าได้ครับ ระยะทาง 5 เมตร การได้ประมาณ 50% อยู่นานประมาณ 45 วินาทีสำหรับเวล 5 นะ แล้วก็คูลดาวน์ประมาณ 170 วิ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ากับเวลสุดๆอะ ดูถึง 5 วินาที เวลาการใช้ก็ 160 วิ นี่ก็มา2 นาทีครับ เนี่ยค่าสายสัมพันธ์ฮะ สัมพันธ์กับผมก็ มันเยอะมากนะถ้าเกิดเป็นตัวละครที่คอแหบเนี่ย ตัวละครสายคอแหบเนี่ยจะเยอะหรือตัวละครที่หัวเนี่ยมันจะเยอะเป็นพิเศษนะ ตัวละครดำบางครั้งก็ถึง 1,000 อ่ะ หนึ่งน้ำมาก่อนได้ไปถึงขั้นนี้ สามารถใช้เล่น quest เล่นให้ถึงพวกนี้ได้ครับ แล้วก็สามารถใช้ตังค์ ในการเพิ่มได้ด้วย ใช้ตังค์ได้แค่สุดๆได้แค่5ครั้งนะ ใช้กันมาได้แค่5ครั้งนั่นก็ใช้ไม่ได้อีกเลย จนกว่าจะถึง
I swore to serve the Yagamis.
วันต่อไปนะ ได้คุณสามารถเปลี่ยนขาสปานได้ก่อนนะ แต่ก็ใส่เบียร์ ค่าขาสัมพันธ์ก็จะไม่ลดด้วยนะ ค่าสัมพันธ์ของตัวนี้ก็จะไม่ลดด้วย คือเปลี่ยนความใหม่ปุ๊บ อย่างเช่นผมเปลี่ยนโคโน่นี้ และของตัวนี้ยังคงเป็น 20% เหมือนเดิมครับ แต่ต้องใช้เวลาเปลี่ยนสลับประมาณ 1 ชั่วโมง 1 วันฮะ ถึงจะเปลี่ยนสลับเป็นตัวเดิมได้อีกครั้งหนึ่ง
I swore to serve the Yagamis.
เพราะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนตัวละครคุณต้องคิดดีๆก่อนว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนครับ เอาตัวสายพันธุ์ตัวไหนเอง ส่วนอีเวนต์ก็ โอ้โหได้ปืนสุ่ม เอาได้อีกคนมา คือคุณต้องเก็บสะสมให้ครบ 10 อันของแต่ละคนนะ ถึงจะได้ของพวกนี้ ไม่ว่าครับเพื่อน อัดคลิปอยู่ เราคงไม่เหมือนเดิมฮะเราสุ่มค่าปืนสิ โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อตามคลิปใหม่จากผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ Goodbye เจอกันใหม่ครับ